The Family Buddy of Your Life.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Mom Gen 2 นะคะ ดิฉันสวงมนต์สิทธิสมานรายงานตัวค่ะ เราพบเจอกันผ่านทาง The Family Podcast นะคะด้วยเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังนี่แหละค่ะ วันนี้เนี่ยดิฉันตั้งใจจะมาเอาใจผู้สูงวัยกันสักหน่อยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ มีคนรุ่นที่เป็น3 Generation อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายของหลานเนาะหรือว่าพ่อแม่ของเรานะแล้วก็มีหลานด้วยนะคะต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยโครงสร้างประชากรเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะคะจำนวนผู้สูงวัยก็เพิ่มมากขึ้น นะตัวเลขจากสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะเขาคาดการณ์กันแล้วค่ะว่าปี 2564 ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างสมบูรณ์นะคะต้องบอกว่าอย่างสมบูรณ์เป็นประเทศที่2ของอาเซียน เราควรจะภาคภูมิใจกันดีไหมคะ <laughs> นะคะอันดับที่2เนี่ยนะคะที่จะมีสังคมผู้สูงวัยอย่างสมบูรณ์เนี่ยเราเป็นรองแค่เพียงสิงคโปร์ค่ะนะคะโดยประชากรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีจำนวนไม่น้อยกว่า 13 ล้านคน หรือ20%ของประชากรทั้งหมด นะคะแล้วเขาก็คาดการณ์ไปอีกว่าในอีก 20 ปีข้างหน้า นะคะก็คือ 2583 นะคะประเทศไทยจะมีผู้สูงวัยจำนวน 20 ล้านคน หรือว่าคิดเป็น 1 ใน 3 ของคนไทย จะเป็นผู้สูงวัย และผู้สูงวัยมากกว่า 80 ปีขึ้นไปจะมีมากกว่า 3 ล้าน 5 แสนคน นะคะ พระเจ้าช่วยนะดิฉันก็อยู่ในกลุ่มอีก 20 ปีข้างหน้าเนาะ <laughs> จะอยู่ในกลุ่ม 20 ล้านคน นะคะก็ มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเผชิญอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าประเทศไทยเนี่ย เรามาเร็วมากเร็วและแรงแซงโค้งหลายประเทศกันไปเลยทีเดียว นะคะแล้วก็ภาพรวมครอบครัวไทยในช่วง 25 ปีที่ผ่านมาก็ พบว่าครอบครัว 3 วัยนะคะหรือว่า3 generation เนี่ยมันเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะแล้วก็เป็นครอบครัวประเภทหลักในปัจจุบันนะคะแล้วก็เน้นโดยเฉพาะในเขตชนบทเนี่ยมีสัดส่วนสูงถึง 33.6% ขณะที่ครอบครัวที่มีครอบครัว โดยขณะที่ครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกนะคะมีสัดส่วน 26.6% กลับไม่ใช่รูปแบบหลักของครอบครัวไทยอีกต่อไป ครอบครัวของดิฉันเนี่ยจริงๆก็เข้าข่ายเหมือนกันนะคะเข้าข่ายตามรายการเลยล่ะค่ะ Mom Gen 2 ชื่อรายการเนี้ย มาจากนี่เลยล่ะค่ะ Mom Gen 2 นะคะเป็นแม่เจเนอเรชันที่2นะซึ่งมีคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็มีลูกหลานของเราด้วยนะก็เลยทำให้เห็นถึงวิถีความแตกต่างของการใช้ชีวิต แล้วก็วิธีคิดที่ต้องยอมรับนะด้วยยุคสมัยเนี่ยมันก็ทำให้เราต่างเติบโตขึ้นนะก็จริงๆแล้วก็มันก็มีช่องว่างระหว่างวัยให้ได้พูดคุยถกแถลงกันอยู่บ่อยๆครั้งนะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะ นะยิ่งในช่วงสถานการณ์ยุคโควิด -19 เนาะเรามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันพอสมควรนะเพราะว่าเราต้องถูกกักตัวอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสพูดคุยกันมากขึ้นนะแล้วก็แน่นอนค่ะ ว่าถ้าเราฉายภาพให้เห็นเราต้อง มองว่าภาพของปู่ย่าตายายของเราคือรุ่นอนาล็อกนะคะแล้วก็รุ่นลูกของเราคือรุ่นดิจิทัลในขณะที่รุ่นเราซึ่งเป็นรุ่นที่2เนี่ยคือรุ่นเปลี่ยนผ่านค่ะจากอนาล็อกสู่ดิจิทัลเพราะฉะนั้นทั้ง3รุ่นเลยต่างก็มีปูมหลังแล้วก็วิถีชีวิตที่แตกต่างกัน นะ ก็ทำให้ เราเรียกว่าเราต้องใช้ชีวิตร่วมกันนะลองคิดภาพไปจะมีช่วงจังหวะตอนที่เกิดสถานการณ์โควิด -19 เนาะทำให้เรา3รุ่นได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ชนิดที่แทบทุกวันเนาะ ราวๆสัก2เดือนเต็มนะ work from home นะคะ learn from home นะแล้วก็หลากหลายค่ะ แม้ว่าจะมีภารกิจของแต่ละคนบ้างแต่ก็ต้องถือว่าเป็นช่วงที่อยู่ด้วยกันใกล้ชิดกันมากที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิตเลยทีเดียว นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าเมื่ออยู่ร่วมกันสัมพันธภาพก็เพิ่มมากขึ้น นะคะเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าถามคุณผู้ฟังหรือว่าเราทะเลาะกันมากขึ้น <laughs> อย่าเป็นเช่นนั้นนะคะอยู่ด้วยกันเราก็ต้องเพิ่มสัมพันธภาพที่ดีมากขึ้นค่ะ แต่แน่นอนค่ะว่าเรื่องของการสื่อสารกลายเป็นเรื่องสำคัญยิ่งต่างคนต่างวัยการสื่อสารกันยิ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวที่หลากหลายแล้วก็ กลายเป็นหัวข้อของการสนทนาของครอบครัวไปละ นะคะก็คือเวลาเรามีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็หยิบมาเป็นหัวข้อในการพูดคุยสื่อสารกันท่ามกลางมื้ออาหารก็ได้เนาะ นะแน่นอนแหละ นะว่าเวลาเรามีอะไรเราก็อาจจะแลกเปลี่ยนนะคะพูดคุยในยุคสมัยคุณแม่ของเรายุคสมัยเรายุคสมัยลูกนะคะแลกเปลี่ยนกันได้นะดิฉันว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียว นะแล้วก็ เราก็จะพบเห็นว่าเวลาการใช้สื่อคือการสื่อสารต้องรวมไปถึงในยุคดิจิทัลนะคะคือการสื่อสารที่เรา face to face ก็คือเผชิญหน้ากันกับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการสื่อสารที่แต่ละคนจะมีโทรศัพท์มือถือเป็นของตัวเองนะรุ่นปู่ย่าตายายของเราก็มีโทรศัพท์มือถือเป็นของตัวเองเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แน่นอนแหละ นะเราก็จะพบเห็นว่าทุกคนต่างก็จะมีกิจกรรมประจำตัวในการเสพสื่อนะคะมีพฤติกรรมในการเสพสื่อที่แตกต่างกัน นะแล้วก็ประเด็นหนึ่งที่วันนี้ตั้งใจจะมาชวนพูดคุยเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะคะแล้วก็ผู้สูงวัยมักจะตกเป็นเหยื่ออยู่เสมอเลยก็คือประเด็นเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อ นะเรื่องนี้ ก็ ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี้ยนะผู้สูงวัยเนี่ยกลายเป็นกลุ่มเสี่ยง นะคะที่ตกเป็นเหยื่อของการรับส่งข้อมูลประเภท Fake News มากที่สุด นะคะ มีข้อมูลจากอาจารย์จิรานีพันมูลนะคะอาจารย์จากสาขาวิชาสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะคะ ได้ให้ข้อมูลในงานเสวนาเรื่อง Fake News ในมือสูงวัยป้องกันได้ถ้ารู้เท่าทัน นะก็เรียกว่าลงไปเก็บข้อมูล ศึกษาถึงสถานการณ์การเข้าถึงสื่อแล้วก็ผลกระทบจากการใช้สื่อของผู้สูงอายุ นะคะที่ เก็บในปีนี้แหละค่ะโดยเฉพาะเน้นข้อมูลไปในเชิงช่วงเวลาในช่วงโควิด นะคะแล้วก็พบว่าผู้สูงวัยเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่รับสื่อที่มีภาวะความเสี่ยงสูงที่สุด นะมีภาวะความเสี่ยงที่ สูงที่สุดเนี่ยจนกระทั่งลองคิดภาพนะคะถึงขนาดว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาใช้คำใหม่ขึ้นมา เขาใช้คำว่าอะไรรู้ไหมคะ infodemic นะคะเป็นคำผสมจาก information ที่แปลว่าข้อมูลบวก pandemic คือโรคระบาดนะเอามารวมกันเป็น infodemic เนื่องจากว่า พบว่าเรากำลังต่อสู้กับข้อมูลที่มันเป็น fake news คือมันไม่ใช่เรื่องของโรคระบาดที่เป็นโควิด -19 อย่างเดียวแต่ว่ามันคือการระบาดข้อมูลที่ เป็นเรื่องของการสื่อสารข้อมูลผิดๆ fake news นะมันเกิดข่าวปลอมขึ้นมากมายเหลือเกิน นะแล้วก็กลุ่มผู้สูงวัยก็ตกเป็นเหยื่อสูงที่สุดเพราะว่าปรับตัวเรื่องเทคโนโลยีได้ยากกว่าเด็กรุ่นใหม่ที่ ต้องยอมรับว่าเขาเป็นพลเมืองดิจิทัลไปแล้ว นะคะ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัย New York University แล้วก็ Princeton University นะคะเขาเคยสำรวจพฤติกรรมการใช้งานโซเชียลมีเดียของบุคคลวัยต่างๆอย่างจริงจังแล้วก็พบว่าผู้สูงอายุ โดยเฉพาะบุคคลที่มีอายุมากกว่า 65 ปีเนี่ย มีแนวโน้ม การแชร์ข่าวปลอมมากที่สุดเมื่อเทียบกับกลุ่มผู้ใช้งานในวัยอื่นๆนะคะผลงานวิจัยดังกล่าวเนี่ยถูกตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ Science Advance นะคะ ระบุว่าผู้ใช้งานที่มีวัยมากกว่า 65 ปีกระจายข่าวปลอมถึง 11% เมื่อเทียบกับตัวเลขของผู้ใช้งาน ด้วยวัยคือเขาไปเปรียบกับวัย 18-29 ปี นะคะซึ่งกลุ่ม 18-29 จะเป็นกลุ่มที่แชร์ข่าวที่เป็น Fake News เนี่ยเพียงแค่ 3% นะคะนอกจากนี้กลุ่มผู้สูงอายุก็ยังมีการแชร์บทความที่บรรจุเนื้อหาหรือว่าข้อมูลปลอมมากกว่าบุคคลในวัยกลางคนถึง2เท่า และก็เป็น7เท่าเมื่อเทียบกับกลุ่มผู้ใช้แรงงาน นะคะ ก็ เรียกว่าแต่ละอย่างเนี่ยนะก็ทำให้ ทุกสปอตไลท์ฉายไปที่กลุ่มผู้สูงวัยที่มีความเสี่ยง ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เกิดเฉพาะประเทศไทยนะคะแต่ว่าเกิดจากทั่วโลกนะเข้าใจได้ค่ะมีสมมติฐานอยู่2ประการนะคะว่าทำไมกลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยถึงเป็นกลุ่มเสี่ยงประการแรกเลยก็คือกลุ่มวัยนี้เนี่ยขาดทักษะและก็ความรู้เกี่ยวกับโลกดิจิทัลนะคะก็คือ Digital Literacy นี่แหละค่ะเมื่อเทียบกับคนสมัยใหม่ที่พัวพันเนาะ คือเกิดมาก็เจอคอมพิวเตอร์แล้วก็อินเทอร์เน็ตจงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันแล้วเพราะฉะนั้นทักษะเรื่องของดิจิทัลเนี่ย ผู้สูงวัยเนี่ยก็จะมีน้อยกว่า ประการที่2ก็คือว่า กลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยเขาสูญเสียความสามารถในการวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณตามวัยที่มากขึ้นส่งผลให้พวกเขาตกเป็นเหยื่อของเรื่องหลอกลวงได้ง่าย ฉะนั้นถ้าสังคมต้องการจะเปลี่ยนแล้วก็ทำให้ผู้สูงอายุรู้เท่าทันสื่อภาครัฐจะต้องมีมาตรการนะคะทั้งป้องกันเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดภาคีเครือข่ายหรือว่าตัวกลางเนี่ย นะเพื่อคอยช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงวัยด้วย นะคะแล้วก็ต้องมีมาตรการลงโทษผู้ที่ทำให้เกิดข่าวปลอมหรือว่าข้อมูลปลอมด้วยนะคะ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะว่าเราต้องเน้นในระดับครอบครัวให้มากนะเราต้องไปสร้างภูมิคุ้มกันในระดับครอบครัวก่อนนะควรจะต้องมีคนกลางทำหน้าที่คอยสอดส่องช่วยเหลือผู้สูงวัยด้วย นะเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่สอนวิธีการใช้งานนะ ขณะสอนวิธีการใช้งานเนี่ยดิฉันว่ายังต้องใช้เวลาเลยทีนี้เราจะต้องเพิ่มเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอมหรือว่ามิจฉาชีพด้วยเนี่ยมันก็ต้องทำงานกันเป็นทีมในครอบครัว นะเราต้องช่วยกัน นะเพราะว่า ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านเนี่ย คงเคยประสบพบเจอปัญหาบางทีคุณแม่เราก็รับข้อมูลเนาะพอเริ่มเล่นไลน์เป็นเนี่ยมีข้อมูลส่งมาโอ้โห กินไอ้นี่ช่วยรักษาเข่ากินไอ้นั่นนะทำให้สุขภาพดีอายุยืนหน้าเปล่งปลั่งนะผิวพรรณกลับมาเต่งตึงอะไรเงี้ย รักษาโรคภัยไข้เจ็บโหเยอะเยอะโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเนี่ยนะแล้วเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้สูงวัยสนใจไง พอสนใจแล้วพอมาเจอข่าวแบบนี้เนี่ยก็เชื่อนะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเชื่อทันทีเนื่องจากเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าคือเหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยผู้สูงวัยเคยดูข่าวผ่านสื่อหลักซึ่งเป็นทีวีเนี่ยนะแล้วก็มีความเชื่อมาโดยตลอดว่าอะไรก็ตามที่เป็นข้อมูลที่เผยออกมานะในช่องทางหลักในอดีตเนี่ยมันก็คือข้อมูลที่ได้รับการกลั่นกรองแล้วนะในขณะที่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่อ่ะปัจจุบันนี้มันมีข่าวปลอมข้อมูลปลอมข่าวที่ต้องการหวัง ดิสเครดิตนะคะข่าวอคติข้อมูลอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันมีภาวะความเสี่ยงสูงเหลือเกิน นะเพราะฉะนั้นเราเองคนในครอบครัวต้องช่วยเหลือกันนะคะ สิ่งที่ลูกหลานพอจะทำได้เนี่ยดิฉันคิดว่าเราต้อง ทำงานเป็นทีมค่ะ นะคะทำยังไงที่จะให้ผู้สูงวัยที่เขารับข้อมูลเนี่ย นะเป็นไปได้นะควรชวน คุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยพูดคุยถึงข้อมูลที่ได้รับจากโทรศัพท์มือถือหาช่วงเวลาหาจังหวะนะไม่ว่าช่องทางไหนก็ได้ค่ะนำมาเป็นประเด็นในการแลกเปลี่ยน นะเช่นอันนี้ใครส่งมาเนาะ แล้วก็มีแหล่งที่มาไหม นะคะมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน แล้วเชื่อได้หรือเปล่าถ้าเชื่อแล้วจะเกิดอะไรแล้วถ้าไม่เชื่อแล้วจะเกิดอะไร บางทีการถามบ่อยๆการพยายามชวนพูดคุยบ่อยๆเนี่ย นะก็จะทำให้ คุณพ่อคุณแม่เราฉุกคิดไง นะแล้วก็อาจจะต้องพยายามพูดคุยว่ามันมีเหมือนกันนะ ข้อมูลที่มันมั่วๆแล้วส่งต่อๆกันมาแล้วเชื่อแล้วคนที่หลงเชื่อเนี่ยนะไปเชื่อตามไปกินตามหรือไปทำตามอะไรเงี้ยแล้วผลกระทบมันคืออะไรบางทีจะต้องชี้ให้ท่านเห็น นะคะเพราะเวลาผู้สูงวัยรับข้อมูลเนี่ย เราจะทำยังไงนะคะไม่ให้ท่านเชื่อทันที นะเราก็ต้องพยายามที่จะบอกท่านน่ะว่าเราเองเราก็พยายามรับข้อมูลแล้วก็จะไม่เชื่อทันทีเพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ไหม เราเนี่ยไม่ว่าคนกี่เจนในบ้านก็แล้วแต่นะคะ3เจนเนี่ย นะเราก็พูดคุยกันแล้วก็ตกลงร่วมกันแหละว่าเวลารับข้อมูลอะไรก็ตามเนี่ยเราอย่าเพิ่งเชื่อกันในทันทีแล้วหาจังหวะในการมาพูดคุยกัน นะพยายามคิดให้มากขึ้น พูดคุยกับลูกหลานให้มากขึ้นนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือท่าทีของลูกหลานสำคัญมากนะคะ นะอย่าพยายามบอกท่านว่า โอ๊ย ท่านน่ะกำลังถูกหลอกนะคะคุณย่าคุณยายกำลังถูกหลอกเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าแม้แต่ท่าทีที่ลูกหลานพยายามจะสอนนะคะ พยายามจะใช้วิธีพูดออกมาแล้วก็บอกว่าโอ้ยย่ายายปู่ย่าตายายเนี่ยทำไมช่างแบบ อะไรเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะอันเนี้ยข้อมูลอย่างเงี้ยหรือว่าจะต่อว่าท่านเนี่ยนะอย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาดค่ะ นะเราต้องใช้ท่าทีแล้วก็บรรยากาศที่ดีให้ท่านยอมรับบนเหตุผลของท่านนะคะใช้จิตวิทยาสักหน่อยในการพูดคุยโน้มน้าวให้ท่านเห็นว่าข่าวชิ้นนี้อาจจะไม่ใช่ข่าวจริง เรามาตรวจสอบกันก่อนดีไหม นะคะท่าทีสำคัญมากจริงๆค่ะว่าเราต้องการที่จะบอกว่ามันเป็นแบบนี้แต่อย่าไปบอกว่าท่านน่ะถูกหลอกนะตัดคำนี้ทิ้งแต่ว่าเราเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นบอกว่าเรามาช่วยกันเช็คข้อมูลตรวจสอบอันนี้กันก่อนดีไหม นะคะ อีกประการหนึ่งดิฉันคิดว่าอันนี้ช่วยได้อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงสำหรับดิฉันเองด้วยแล้วก็มันได้ผลจริงๆนะคะเพราะว่า ช่วงคนข้ามรุ่นเนาะวัยเด็กกับวัยชราเนี่ยมันเป็นช่วงวัยที่สามารถจะจิ๊กซอว์กันได้ดีเหลือเกินนะคะเขาจะมีความสามารถในการสื่อสารความรักความสัมพันธ์ที่ดีกันได้อย่างไม่น่าเชื่อถ้าภายในบ้านของคุณเนี่ยมีการสื่อสารที่ดีต่อกันอยู่แล้วการให้คนข้ามรุ่นสื่อสารกันจะทำให้บรรยากาศเป็นไปได้ด้วยดี ผู้สูงวัยจะเปิดใจแล้วก็จะยอมเชื่อหลาน นะคะจะว่าไปแล้วเนี่ย ถ้าหลานมีลูกอ้อนด้วยนะโหเข้าทางนะผู้สูงวัยก็จะยอมรับฟังนะคะแล้วก็เชื่อ อันนี้ดิฉันก็สัมผัสมาแล้วทำไมเนาะนะคะคุณยายเนี่ยเชื่อหลานพูดหลานพูดลูกพูดต้องนานไม่ฟังพอหลานพูด ไม่กี่คำฟังนะคะมันดูแบบ <laughs> ดิฉันเชื่อว่าหลายๆท่านหลายๆบ้านก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางเรื่องเราพูดไม่ได้เราก็ให้หลานช่วยสินะคะหรือว่าให้ลูกของเราช่วยนั่นเอง เพราะว่าการใช้เด็กเป็นสื่อรักในการทำให้ผู้สูงวัยมีความสุขอันนี้มันเป็นไม้ตายนะคะที่มักได้ผลเสมอ แต่ก็ต้องเป็นหน้าที่ของคนเจเนอเรชันที่2หรือว่าเรานี่แหละค่ะที่ต้องทำหน้าที่เชื่อมสัมพันธภาพของคนข้ามรุ่นให้มีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันด้วย นะคะ ก็ทั้งหมดนี้เนี่ยดิฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องยากนะคะถ้าต้องการให้ครอบครัวมีความสุขเนาะแล้วก็ พยายามลดช่องว่างระหว่างวัยเพราะว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ย นะเราทุกคนในบ้านเนี่ยก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวมั่วข่าวแชร์ข่าวปลอม นะเราจะได้เป็นครอบครัวที่รู้ทันสื่อในทุกช่วงวัยถ้าตอนนี้เรารู้ว่าผู้สูงวัยมีภาวะความเสี่ยงสูงเราก็มาช่วยกันเพราะว่านั่นหมายความว่าไม่ได้ช่วยเฉพาะปู่ย่าตายายของเราเท่านั้นนะคะแต่ว่าเรากำลังช่วยเราทุกคนในครอบครัวให้เป็นครอบครัวที่รู้ทันสื่อนะคะดิฉันว่าอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ Mom Gen 2 ค่ะดิฉันสวงมนต์สิทธิสมานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
The Family Buddy of Your Life.
สนับสนุนโดย สสส.